สวัสดีน้องๆชาว Blox Fruits ที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาทำขาดำ v สอง กับดาบ saber v สอง ก่อนอื่นเลยเรา เริ่มจากขาดำก่อนแล้วกัน วิธีการเอาขาดำซันจินะ นี่เลย น้องอยู่เกาะเริ่มต้นใช่ไหมมา เช่าเรือ ไม่ก็บินไปก็ได้นะ ใครมีผลที่บินได้ เรือ ไปเกาะบากี้นะครับ เกาะบากี้ เอ้าเอ้าเอ้าเกาะบากี้ เรือช้าเหลือเกิน นี่นะ เกาะเริ่มต้นมาซ้ายมือนี่นะ เกาะบากี้นะ สำหรับน้องๆคนที่ยังไม่รู้นะ ที่แดดไปก็จะไวกว่านะ ไวกว่านะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นี่นะมาเกาะบากี้นี่นะ นี่พอถึงเกาะบากี้นี่นะซ้ายมือนะจะมี บ้านสี่ห้าหลังนี่นะ นี่นะมาตรงนี้เลย นี่นะคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ คุยกับตัวนี้นะ ใช้เงินประมาณ สองแสนห้า สามแสนเบลีนะประมาณนี้นะ พอได้มาแล้วก็ฟาร์ม mastery ให้ครบ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ พอฟาร์ม mastery ครบ สี่ร้อยห้าสิบ แล้ว ทีนี้เราก็ไปนู่นเลย โลกใหม่ โลกใหม่ ใหม่ เราตัดภาพไปที่โลกใหม่ นี่พอเรามาโลกใหม่แล้วนะ เราให้มาที่เกาะน้ำแข็งเกาะหรือเกาะบอสนะ แล้วก็มาฆ่า ฆ่าบอสเพื่อเอากุญแจ เปิดประตูห้องนี้นะ ห้องนี้ตอนแรกประตูมันจะปิดอยู่นะ ให้เรา ตีจนกว่าจะได้กุญแจดอกสีฟ้าหรือดอกสีเขียวนะ จะมีแค่สองดอกนะ บอสตัวนี้มันจะตกแค่สองดอกนะ ดอกสีเทากับดอกดอกสีเขียวเนี่ยนะ พอได้แล้วให้เรามาเปิดประตู นี่เราก็จะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ เราก็คุยนะ เรามาดูกันว่าจะใช้เงินเท่าไหร่ น่าจะ สองล้านห้า fragment ห้าพัน น่าจะประมาณนี้นะ นี่นะ เดสเต็ป fighting style for สองล้านห้าเบลี ห้าพัน fragment นี่นะ แล้วกดคุยเลยนะ นี่ทีนี้เราก็ได้มาแล้ว นะ เปลี่ยนแล้ว มาพี่ไปฟาร์ม mastery มาแล้วเรามาลองดูกันลองตีธรรมดาก่อนนะ รู้สึกว่ามันตีไวกว่าเดิมเยอะนะเอ้ย เตะไวกว่าเดิมเยอะนะ ลองดู เนี่ยเตะไวกว่าเดิมเยอะนะแรงด้วยนะ มาลองมาดู skill แรกนะ skill Z นะ กระโดดเตะนะ เอาหาย ต่อไปเป็น skill X มาดู skill X ต่อไป skill C นะ skill สำคัญนะ skill นี้นะ นี่นะนี่นะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ที่มันหลุดมันหลุดมันหลุดมือ นี่นี่อันนี้ ท่าสุดท้ายเป็น ท่า skill V เป็นในนี่นะขาไฟสองข้างเหมือนเดิม ต่อไปเราไปดู ดาบ V สอง กันดาบ saber V สอง มาต่อไปเป็นวิธีการทำดาบ saber V สอง ง่ายมากง่ายมากเลย อันดับแรกเลยเราก็ต้องมี ดาบนะถ้าไม่มีนี่ทำไม่ได้กันนะทุกคน ต่อไปก็เก็บค่าหัวให้ครบ หนึ่งล้านนะ ค่าหัวให้ครบหนึ่งล้านนะ แล้วก็ ต่อไปก็ฆ่าคนคนหนึ่งนะใครก็ได้นะ ถ้าจะให้ง่ายก็มีเพื่อนเรียกเพื่อนมานะเดี๋ยวพี่ติดต่อทีมงานก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้ดู มามาทีมงานมาแล้วมา เนี่ย เหยื่อนะเหยื่อ วิธีที่ง่ายที่สุดนะ เรียกเพื่อนให้มาฆ่า วิธีที่ง่ายที่สุด นี่นะ แล้วมันจะขึ้นข้อความนะ something where saber นี่นะ ไม่ต้องใช้ดาบก็เลยนะ นี่นะ เอาละครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ที่จะพยายามทำคลิปที่ดียิ่งขึ้น แล้วเจอกันคลิปหน้านะ